ต่อไปเป็นธรรมายตนะ
นมัสการค่ะพระอาจารย์
สาธุ สันนิษฐานว่าอย่างไรเนี่ย เสียงอะไร
ชื่อ ฟ้าร้องค่ะ
หืม
ฝนตกหนักอะค่ะ
ฟ้าร้องว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ
อันนี้
ชื่อว่าธรรมะค่ะ
ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะใช่ไหม
สันนิษฐาน ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะค่ะ
เนี่ยมาหมดเลยนะปรมัตถธรรม บัญญัติธรรมนะ ธรรมายตนะเห็นไหมมีคำว่าธรรมธรรมธรรมเห็นไหม
ค่ะ
นั่นมาหมดเลย นะ ที่เรารู้ในนามอายตนะเรารู้แค่ธรรมายตนะนะ แต่ตอนนี้มีเพิ่มเข้ามาปรมัตถธรรมบัญญัติธรรมก็มาด้วยนะ จากนั้นสังสยะท่อนแรกว่าอย่างไร
แต่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะค่ะ
แต่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะมันก็ต้องเป็นอะไร
ปรมัตถธรรมกับบัญญัติธรรมค่ะ
ตรงนี้เราเขียนผิดใช่ไหม
ค่ะ
เราพิมพ์ผิดนะแก้ให้ด้วยนะ ต้องเป็นปรมัตถธรรมกับบัญญัติธรรม ไปดูสังสยะท่อนที่สองกันหน่อยก็ชื่อว่าธรรมายตนะในตุ๊กแกไหม
ค่ะ
ตุ๊กแกนะก็ได้แก่อะไร
ต้องได้แก่ธรรมารมณ์ค่ะได้ธรรมายตนะค่ะ
ได้แก่ เหมือนกันนั่นแหละธรรมารมณ์ธรรมายตนะเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ค่ะเหมือนกัน
ในหนังสือเขียนว่าไงตรงนี้เขาเขียนธรรมารมณ์หรือธรรมายตนะ
เขาใช้ ธรรมายตนะค่ะ
ได้อยู่ไม่เป็นไรได้ ไม่ผิด ตุ๊กแกเลยแหละ นะ แก้ด้วยนะแก้ด้วยนะข้างบนข้างล่างองค์ธรรมสลับกันอยู่
ค่ะ
ไปดู วิสัชนา ปรมัตถธรรมบัญญัติธรรมเนี่ย นะ ไม่มีวิสัชนาโดยตรงนะ อาศัยเว้นเอา ปรมัตถธรรมบัญญัติธรรมเนี่ยชื่อว่าธรรมะแต่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะ ก็อาศัยว่าไม่ชื่อว่าธรรมายตนะนั่นแหละ ใช่ไหม ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะก็เว้นธรรมายตนะไปซะจบไหม
ค่ะ จบค่ะ
จบเลยนะหลักการเว้นเนี่ยถ้าเหลือเยอะเนี่ยก็จะใช้คำเว้น ถ้าเหลือเยอะนะ <laughs> ถ้าเหลือเยอะ <laughs> จะใช้คำว่าเว้นนะ ปรมัตถธรรมเนี่ยบัญญัติธรรมนะ ก็เลยวิสัชนาว่าธัมมายตนังทเปตวาวเสโสไป นะ ส่วนหมวดหลังวิสัชนาว่าไงเนี่ย ได้แก่ธัมมายตนะตุ๊กแกไหม
ค่ะ
อย่าลืมแก้ด้วยนะองค์ธรรม ธัมมายตนะก็ตุ๊กแกอยู่แล้วก็วิสัชนาว่าธัมมายตนังเลยนะ เอาอ่านได้แล้ว
อนุโลมปุจฉาธัมโมธัมมายตนันติ ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะชื่อว่าธัมมายตนะใช่ไหม วิสัชนาธัมมายตนังทเปตวาอวเสโสธัมโมนะธัมมายตนังธัมมายตนังธัมโมเจวะธัมมายตนันจะ ยกเว้นธัมมายตนะเสียแล้วธรรมที่เหลือนอกนั้นชื่อว่าธรรมะแต่ไม่ชื่อว่าธัมมายตนะ ธัมมายตนะชื่อว่าธรรมาชื่อว่าธรรมะก็ใช่ชื่อว่าธัมมายตนะก็ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปรมัตถธรรมคือจิต89โอลาลิกรูป12เว้นธัมมายตนะ บัญญัติธรรมคือสมุหบัญญัติเช่นกองช้างกองม้ากองทัพเป็นต้นและธัมมายตนะ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ธัมมายตนะเท่านั้น สาธุค่ะ
ตรงบัญญัติธรรมนี่เขาระบุเฉพาะสมุหบัญญัติ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้องมีเพิ่มเหรอคะอาจารย์
หนังสือเขาเขียนแค่นั้นใช่ไหม
ค่ะแค่นั้นค่ะ
บัญญัติธรรม สมุหบัญญัติ ได้อยู่ได้ นะ ก็เขียนเต็มมานะตอน กล่าวองค์ธรรมเนี่ยปรมัตถธรรมคืออะไรบัญญัติธรรมคืออะไรนะต้องเขียนเต็มมา โอเค
พระอาจารย์ต้องยก ตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
ตะเขามีตัวอย่างไม่ใช่หรือ
เช่นอะไรต้องครบเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่
ค่ะ
หนังสือเขาเขียนไม่ครบเลย
เขียนครบค่ะแต่ตอนสอบโยมไม่แน่ใจ
ตอนสอบก็ต้องครบสิต้องเขียนเต็มเดี๋ยวก็จะหาเราไม่เต็ม
ค่ะพระอาจารย์
<laughs> เอาต่อไปต่อจากโยมเอ โยมไหน โยมอะไร โยมสรางน่ะ
ไม่
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ต่อจากโยมเอเนี่ยเมื่อกี้ใคร
ใช่ค่ะ
โยมเอแล้วก็โยมสราง
ค่ะ
ถูกนะ
ถูกค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ สันนิษฐานว่าไงเนี่ยธรรมที่ชื่อว่า
ธรรมายตนะค่ะ
มันตุ๊กแกไหม
ตุ๊กแกค่ะ
ตุ๊กแกเสียงมันบอกอยู่แล้ว นะมันก็ได้แก่ธรรมายตนะ สังสยะท่านแรกแต่ไม่ชื่อว่าธรรมะธรรมายตนะเนี่ยชื่อว่าธรรมะไหม
ชื่อค่ะ
แต่ตรงนี้เขาบอกว่า ไม่ชื่อก็
ไม่ชื่อ
แปลว่าไม่มีองค์
ไม่มี ค่ะ
ไม่มี ก็ไปหมดหลังก็ชื่อว่าธรรมะตรงกันเลยนะขอไปต้องเป็นสี ส้ม ก็ชื่อว่าธรรมะ นะสังสยะเหมือนสันนิษฐานทุกประการแบบนี้ก็อามันตาไหม อามันตาไหม
มันตาใช่ค่ะ
อามันตาอ้าวอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉา ธัมมายตนังธัมโมติธรรมที่ชื่อว่าธัมมายตนะชื่อว่าธรรมะใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ธัมมายตนะเท่านั้นสาธุค่ะ
มีเท่านั้นด้วยนะ
อาจารย์ อุ๊ยไม่มีค่ะ ขออภัยพูดเลย
จะถามว่าไงเมื่อกี้
จะถามว่าตรงธรรมายตนะนี่เวลาตอบไม่ต้องมีองค์ธรรมใช่ไหมคะ
มีก็ดีนะ มีก็ดีนะ
แต่ว่าคือที่ถามเพราะว่าชีตอันเก่าของรุ่นพี่ค่ะเขาเขียนไว้ว่ามีโยมก็เลยถามว่าแล้วจริงๆต้องมีไหม
มีก็ดีไง
รุ่นพี่เขาเขียนไว้อะ ก็มีก็ดีไม่ถ้าไม่ตอบถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
แล้วถ้า ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดได้อยู่คือ ถ้าอันไหนเราไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยเราก็ตอบ ย่อๆอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่จะย่อหมดก็ไม่ได้นะบางอย่างก็เดี๋ยวเขาตัวอ้าวนี่ก็ย่อนู่นก็ย่อนี่ก็ย่อย่อเกินไป ละไว้ในฐานะอาจารย์ตรวจรู้แล้วก็ไม่ได้นะ <laughs> เอาละไปต่อไปปัจจนิก ตราใครตราใคร
โยมไหมเจ้าคะ
โยมแอนนา
แอนนาค่ะใช่ไหมคะ
ไม่รู้นะ
หนูก็จะไม่ได้พระอาจารย์
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม อาตมาไม่ได้จำอ่ะไม่ใช่จำไม่ได้นะอาตมาไม่ได้จำ ไม่จำว่าตราใครเป็นตราใครนะ ก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
แต่ว่าไปตามลำดับหมุนรอบเปลี่ยนเทียนไปเงี้ยก็โอเคอยู่นะ
ค่ะอาจารย์
ได้ช่วยกันอ่าน สันนิษฐานว่าอย่างไรคู่นี้
ธรรมที่ไม่ชื่อว่า ธรรมะค่ะ
ธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะเครื่องหมายต้องเป็นกากบาทหรือถูก
กากบาทค่ะ
กากบาทธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะ มันก็มีแต่นี่ไง
เอกเทศบัญญัติเจ้าค่ะ
เอกเทศบัญญัติเนี่ยไม่เกี่ยวกับธรรมะเลยนะ <laughs> อันนี้ก็ตามตำราท่านนะ
ค่ะ ค่ะ
สังทยะท่านแรกแต่ชื่อว่าใช่ไหม
ค่ะแต่ชื่อว่าธรรมายตนะ
ธรรมายตนะในเครื่องหมายต้องแก้เป็นเครื่องหมายถูกนะ
ค่ะ
แต่ชื่อว่าธรรมายตนะเอกเทศบัญญัติเนี่ยชื่อว่าธรรมายตนะไหม
ไม่ชื่อค่ะ
ไม่ก็ไม่มีองค์ธรรม นะ
ค่ะ
เป็นองค์ธรรมของสังสยบท ท่อนที่สองที่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะเช่นกัน ก็ตรงกับสันนิษฐานทุกประการก็อามันตานะ
ค่ะ
อนัตติวาระเนี่ยไม่ยากเราต้องสังเกตนะใช้วิธีการสังเกต แล้วก็อ่านออกเสียงด้วยนะถ้าไม่ได้อ่านออกเสียงเนี่ยตอนเขียนเนี่ย มันเหมือนกับว่าไม่มีเสียงกระซิบ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีเสียงกระซิบก็คือไม่ได้ยินเสียงตนเองเพราะเราไม่เคยออกเสียงมาก่อน
ค่ะพระอาจารย์
เป็นจริงนะเป็นจริงนะ ยกเว้นว่าเราเรียนด้วยความเข้าใจ เราเรียนด้วยความเข้าใจเนี่ยตอนสอบเนี่ยมันจะอาศัยความสงบ นะความมีสมาธิ แล้วมันก็ค่อยๆออกมานะมันไม่ออกพรวดพราดนะค่อยๆออกมานะ ออกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะตอนอาตมาสอบบาลีอ่ะ อย่างล่าสุดประโยค 9เนี่ยนะ
ค่ะ
อาตมาค่อยๆคิดค่อยๆเขียนไปนะ แล้วก็ทุกวันที่สอบเนี่ยอาตมาเหลือเวลา นะเหลือเวลาเบ็ดเสร็จเนี่ยเหลือเวลาประมาณ มากสุดเนี่ย10 นาทีนะ
ค่ะ
ไปต้องเขียนเสร็จสรรพเรียบร้อยตรวจแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ ไม่รอให้เขาเคาะระฆังไล่เราออกอะนะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันสุดๆจริงๆมันก็ต้องนะเต็มที่แต่ตั้งแต่สอบมาไม่เคยแบบนั้นนะ ตอนอยู่พม่าเนี่ยเคยอยู่ครั้งหนึ่งสอบ
ค่ะ
ข้อเขียนพระวินัยปิฎกครึ่งแรก ยังเต็มห้องอยู่เลยอ่ะเหลือเวลาอีกไม่เท่าไรเอง ยังทำกันได้แค่ไม่กี่ข้อนะ ไม่รู้คนอื่นก็ได้กี่ข้อไม่รู้แต่อาตมายังได้แค่5ข้อเหลืออีกตั้ง5ข้อ วันนั้นน่ะ มันดีมากเลยนะต้องบอกเรามีบุญน่ะ
ค่ะ
เลขาเขาเรียกเลขาธิการนะหลวงพ่อที่เป็นเลขาธิการท่านมองดูแล้วโอ้โหท่านก็รู้ว่ามันยากไง
ค่ะ
ท่านก็เดินลงมาบอกว่า นิมนต์ สอบต่อให้จบไปเลยครับเพิ่มเวลาให้หน่อยนึง
โอ้ดีจัง
โอ้มันก็ดีใจใช่
ค่ะ
เขาก็เลยดีใจ เลยผ่านเลยนะวิชานั้นไม่งั้นเนี่ย โอ้โห นะชีวิตคิดไม่ออกเลยนะ
ค่ะ
เอาอ่านได้แล้ว
อนุโลมปุจฉา ณธัมโม ณธัมมายตนันติ ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะ ไม่ชื่อว่า
อืม อืมอืม
ธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะไม่ชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ เอกเทสบัญญัติ
จบ เขาตอบแค่นี้ใช่ไหมเขาไม่ได้ขยายว่ามีอะไรบ้างไม่ได้ขยายใช่ไหม
เอกอ๋อมีขยายอ๋อไม่ขยายพระอาจารย์เขาบอกเอกเทสบัญญัติเท่านั้นค่ะ
อืม อืม
อุ้ยเดี๋ยวพระอาจารย์หนูขอโทษหนูดูผิดเอาใหม่นะคะ
อืม
อนุโลมปุจฉาณธัมโมณธัมมายตนันติธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมะไม่ชื่อว่าธรรมายตนะใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่เอกเทสบัญญัติเช่นบ่อน้ำถ้ำตาหู ต้นโพต้นไทรเป็นต้นสาธุขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อืมครับ
ข อประทานอภัยด้วยค่ะ
ได้ได้ไม่เป็นไรต่อไปใครต่อ ใครต่อ
คุณพีค่ะ
ใครนะ
คุณพีค่ะ
โยมพรียังอยู่ป่ะเนี่ยเงียบกริบเลย
ใช่เหรอนึกว่าต่อคนอื่นขอโทษครับ
ยังจะใช่หรืออีกอ่ะ
<laughs>
อาตมาก็จำไม่ได้ไม่ได้จำด้วย
ครับผม โอเคครับ
สันนิษฐานคู่นี้ว่าไงเนี่ยธรรมที่ไม่ชื่อว่า
ว่าธรรมายตนะครับผม
ก็ตุ๊กแกบอกอยู่แล้วว่าไม่เอาตุ๊กแกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็ธรรมายตนะออกไปก็เหลืออายตนะ11เต็มเต็มเลยแล้วก็บัญญัติ
ครับ
ทั้ง เอกะเทสะสมุหบัญญัตินั่นแหละมาหมดเลยนะ
ครับผม
มันมาหมดเลยแหละ แต่ตอนเว้นเนี่ย ตอนนี้ ตรงนี้เนี่ยต้องเว้น ทำไมเป็นละสะไปนะ
เว้นธรรมายตนะ
ต้องเว้นอะไรนะ
ธรรมายตนะครับ
เว้นธรรมายตนะเนี่ยแก้ให้ด้วยนะ โยมพิญญาแก้ยัง แก้เป็นอะไรตรงนี้ เว้นธรรมายตนะนะแก้ด้วยนะ แก้ด้วยแก้ด้วย สังสยะท่อนแรกว่าไงแ
แต่ชื่อว่าธรรมะ
ต่ชื่อว่าธรรมะ
ครับผม
พอไปดูที่สันนิษฐาน ชื่อว่าธรรมะเนี่ยคืออะไร ชื่อว่าธรรม
ชื่อว่าธรรมะ ก็ยกเว้นเอกเทสบัญญัติเท่านั้นครับ
เนี่ย มาหมดเลยใช่ไหม มัน
ครับผม
ผิดอยู่นะแก้นะมันสลับกันอยู่ แต่ชื่อว่าธรรมะก็มีอายตนะ11มีอะไรอีก มันมีตั้งเยอะนะมันมี
บัญญัติคือสมุหะ บัญญัติคือสมุหะบัญญัติครับ
แต่ตอนคู่แรกอะจำได้ไหมธรรมที่ชื่อว่าธรรมะ ลองกลับไปดูธรรมที่ชื่อว่าธรรมะมีอะไรบ้าง
ครับ ธรรมที่ชื่อว่าธรรมะก็ ปรมัตถธรรมแล้วก็บัญญัติธรรมครับ
แล้วอะไรอีกธรรมายตนะด้วย
อายตนะด้วยครับผม
นะ เพราะนั้นตรงนี้
ครับ
ธรรมที่ไม่ชื่อว่าธรรมายตนะ ก็เอาไอธรรมายตนะออกไป
ครับผม
นะ แล้วก็เหลืออายตนะ11ตามนี้ถูกต้องอยู่นะ แล้วก็บัญญัติในบัญญัติธรรมนั่นแหละ
ครับผม
นะ แล้วก็เอกเทสบัญญัติถูกอยู่ เพราะนั้นธรรมที่แต่ชื่อว่าธรรมะก็ต้องเป็นอายตนะ11บัญญัติธรรมสิหนังสือเขียนว่าไงดูตรงนี้หน่อยสิ
ครับ หนังสือแต่ชื่อว่าธรรมะ
สันนิฐานบทองค์ธรรมสันนิฐานบท ได้แก่อะไร
อายตนะ11
เสียงไม่ค่อยได้ยินเลย
อายตนะ11ครับ
แค่นี้เองบัญญัติไม่มีนะ
บัญญัติ แล้วก็ ธรรมายตนะ ไม่ธรรมารมณ์ ไม่ใช่ อายตนะ11 บัญญัติโมหะบัญญัติครับ
เอาลงนะ
แล้วก็ มีอยู่แค่นี้ครับ
อายตนะ11แล้วก็สมุหบัญญัติเขาเขียนงี้เลยแหละ
แล้วก็สมุหบัญญัติครับผม
สมุหบัญญัติเว้นไหม
เป็นธรรมายตนะครับ
แล้วก็และ
และเอกเทสบัญญัติครับ
โอเคนะ เขียนด้วยนะตรงนี้เขาสลับที่กัน ข้างบนเนี่ยต้องแก้นะ ไปดูสังสยะท่อนที่สอง
ก็ไม่ชื่อว่า
ก็ไม่ชื่อว่าธรรมะ
ครับผม
นะ ก็ต้องเป็นเอกเทสบัญญัติ
ครับผม
ถูกไหม
ถูกครับ
เอกเทสบัญญัตินะ แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม
แก้ด้วยพอดีตอนพิมพ์ก็พิมพ์สลับบ้างผิดบ้าง ไปดูวิสัชนานะหมวดแรก ซึ่งองค์ธรรมเนี่ย นะยกเว้น ธรรมายตนะอย่างเดียวเลยนอกนั้นมาหมดเลยก็เลยใช้ วิสัชนาโดยการยกเว้นธรรมที่ชื่อว่าธรรมายตนะออกไป
ครับ
นะ ธรรมายตนังทเปตวา อวาเสโส ส่วนบทหลังมันได้แก่บัญญัติแล้วก็หลักๆที่เคยบอกว่า องค์ธรรมหมวดหลังหรือสองบทของปัจจนิกในปณติวาระเนี่ย ง่ายๆเลยนะก็คือไม่ชื่อทั้งสอง มันจึงเป็นปัจจนิกไง ไม่ชื่อทั้งสองโดยหลักการก็คือเว้นทั้งสอง
ครับผม
เว้นธรรมที่ชื่อว่าธรรมะและธรรมายตนะก็เป็นวิสัชนา ของหมวดหลังไปแล้วนะตามนี้นะ
ครับผม
เอาละอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉาณธัมมายนังณธัมโมติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าธัมมายนะชื่อไม่ชื่อว่าธรรมะใช่ไหม วิสัชนา ธัมมายนังทัปเปตวาอวเสโสธัมโมณธัมมายนังธัมโม ธัมมันจะธัมมายนันจะทัปเปตวาอวเสโส นะเจวะธัมโมนะจะธัมมายนัง ยกเว้นธัมมายตนะเสียแล้ว ธรรมที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าธัมมายนะแต่ชื่อว่าธรรมะ ยกเว้นธรรมะและธัมมายนะเสียแล้ว ที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่า ธรรมะและไม่ชื่อว่าธัมมายนะ ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อายตนะ11บัญญัติคือสมุหบัญญัติเว้นธัมมายตนะ และเอกเทสบัญญัติ องค์ธรรมของสังเสบทได้แก่เอกเทสบัญญัติเท่านั้นสาธุครับ
สาธุ จบไปอีกหนึ่ง